มีรถแซงหน้า
โอ้โห
อ่าสวัสดีเพื่อนๆเนาะ
อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยวตอนนี้นะ เราจะมาขับแข่งรถท่าให้สวยนะคะ ของต้นน้ำที่
ก็นี่
นี่นะคะอาจจะเราไปเลยเดี๋ยวทำท่าสวยๆนะ โชว์กล้อง โชว์กล้อง ตากล้องเรามาแล้ว
ไม่มีโลละร้อยก้าถ้าทุเรียนถูกแล้วค่อยว่ากัน แต่ที่ลูกค้า
อ่าเอาท่าโอ้โห ต้องเรียกตำรวจมาแล้วรถชน เรียกประกันต้องเรียกประกัน
ต้องเรียกว่าการครับรถชนครับตอนนี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับ
อ่า
ตืดตืดตืดไฟแดง
เอาไปอ้าว
อ้าวไฟแดง โอ้โห
ข้ามไฟแดงอุ้ยอุ้ยอุ้ยถูกรถชนเออ
แล้วถุงใหญ่เหรอ
กินต้นน้ำดีๆเบา
อ่าไฟเขียว
ปิ้งไฟเขียว
ไฟ
ถูกรถทับบ่อย
มีการบอกซื้อทุเรียนกลับมาด้วยนะ
แบตอะไรแต่แต่แล้วถูกรถทับ
อื
โอ้โห
ม
ตกเตะ
ๆเขากะจะกินไง
ชนอีกแล้วว้า
ไฟแดงห้าสี่สาม
ถูกรถทับอู้
สอง
ไฟแดงนะครับนี่เหตุผลของไฟแดงูเราไม่หยุดนะครับ
หนึ่ง ศ นย์ ติ้งไฟเขียว ห้าสี่ดูไป ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ติ้งไฟเขียว ความพันความไฟ
วางนี่
ตีนตีน ตีน
ถ่ายถ่ายสักประมาณห้านาที ออกมาแล้วมาแล้วครับ
เห็นพี่ด้วย ตีนไฟแดง
เฮ้ยนี่ผา
ที่ปกติต้องไป นิมนต์พระรูปหนึ่งไปชักผ้าที่
ครับต่อครับ
วิ่งไฟแดงห้า สี่สาม
ลิงลิงลิงทะลุมิติ
สอง หนึ่งศูนย์วิ่งไฟเขียว
ตีไฟเหลืองตีไฟแดง
ตีนตีนตีน
ตอนนี้เรากำลังออกกำลังกายนะครับเดี๋ยวขอเช็ดเหงื่อก่อนนะครับ
โอ้ยออนไลน์ร่วงถึงบอกแล้ว
ค่ะตอนนี้เหงื่อเยอะเหงื่อเยอะ
วิ่งค่ะ ตีนตีนตีนไฟแดง ตีน
สวยมากท่านผู้ชมจะชอบดูแนวนอ่น
ห้า สี สาม
มันง่ายค่ะ
สองหนึ่งศูนย์ตีนไฟเขียว
อ่าต่อกัน โอ้ยอะไรอะไรอะไรอย่านะอย่านะอย่านะ โอ้โหมันมากครับ มากเลย โอ้ประมาณมากครับ
วิ่งไฟแดง
ไปแย่งแยะ
ห้า สี่สามสองหนึ่งศูนย์ไปสี่
อ่ะไปแล้วไป
อ่า <coughs> พี่ผาขับมา ถึงระยองยัง ถึงระยองยัง
ถึงระยองยังไปต่อแล้ว
ถึงระยองยังเดี๋ยวจะไปเมืองจันทร์แล้วนะ
ยัง ใกล้ถึงระยองมาม่า
เดี๋ยวจะไปเมืองจันทร์แล้วนะ
ด้วย
ใกล้ถึงระยองมาม่าแล้ว
วันนี้อาจจะไปแอสซีองแวร์
ไปพักโรงแรมที่เมืองจันทร์แล้วนะ จะไปกินปูเล่นทะเลแล้วนะ โอเค เรากำลังจะจบคลิปแล้วนะ
ครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามช่อง Paradorn Sirichaiwongsakul เพื่อเป็น
ก็มาโผล่หน้า
เมื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ สวัสดีค่ะค่ะ สวัสดีก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บาย